ประเด็นร้อนชั่วคืนเมื่อคืนไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยค่ะกระแส
เฮ้ยแบบไม่ได้ตั้งใจปกติคือไม่ได้คิดอะไรด้วยไม่ได้โปรโมทไม่ได้อะไรด้วยนะแบบว่าทำรายการมาก็คืออัดเพราะว่า เหมือนแบบว่าเรา ไปถ่ายโฆษณาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะบอกว่าเฮ้ย มันจะต้องมีรายการออนไลน์ support แล้วตัวเราเองกว่าเราจะว่างอะไรเงี้ย มันก็จะว่างหลังเที่ยงคืนทุกวันอ่ะ
อืม
แล้วจะมีใครที่แบบมานั่งรอเราถ่ายเที่ยงคืนได้อะไรเงี้ย
อืม
จนวันนึงทุกคนก็แก้ปัญหากันเอาละขึ้นรายการนี้เลยด้วยกัน
อืม
ก็ที่จริงทำมาเมื่อวานอยู่ดีๆก็เอาจากแม่ลีน่าต้องขอโทษ แพรรี่
อืม
กับขอโทษแม่ลีน่าทั้งคู่อันนี้ต้องขอโทษทั้งคู่จริง จากที่แบบว่าวันนั้นน่ะเราจะถ่ายของสองเทปอยู่แล้ว ก็ บ้านมันก็จะแบบมีห้องหลายห้องอ่ะนึกออกป่ะก็คุณลีน่าจังอยู่ตรงนู้น ปรากฏว่าตอนจบอ่ะทีมงานบอกเฮ้ยขอไลฟ์หน่อย5 4 3 2โอ้โหแม่ลีน่าเขาก็เล่นใหญ่อยู่แล้วเขาเล่นแบบ4 3 2แบบบางคนถามว่าโอ้โหทำไมเล่นใหญ่ขนาดนั้นแต่ก็รู้นะว่า เวลานางเล่นแล้วเบรกไม่อยู่อ่ะ
อืม
นางเล่นแล้วแบบว่าเบรกไม่อยู่ก็เข้าใจนางนะ แต่ก็ แพรรี่อ่ะเชื่อไหมว่าตอนแรกอ่ะ ใครไปจับหัวเขาเนี่ยเขาพูดแม่ อย่าเล่นผมหนูเลยอันนี้คือเขาพูดกับแม่ส่วนตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ว่าเหมือนประมาณหนังไปเล่นหนังพี่พจน์ใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วโดนกระชากวิกนางบอกอันนั้นน่ะคือมีการเตรียมมาก่อนมันหนังแต่หมายถึงว่า
อืม
อันเนี้ยอยู่ดีๆเราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นนะเว้ยเหมือนกับมันจะกอดลากันอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เขาก็แบบช่วงที่แบบคิดว่ากำลังไลฟ์อยู่คงไปดึง แล้วหลุดจริงๆก็ รู้เลยว่าแพรรี่แบบ
อืม
น้ำตาไหลเลยอะไร
วินาทีนั้นเราคือช็อกตกใจ
คือ
ช็อกบ้าใครจะไม่ช็อกล่ะ
อืม
ช็อกแบบว่าเฮ้ยมันทุกอย่างมันจะจบดีๆอ่ะ
อ่าฮะ
จบแบบไม่รู้มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
คือตอนนั้นพี่แพรรี่เขาร้องไห้เลย
นางก็เดินไป นางไปร้องไห้ในห้องน้ำ
ใช่
ร้องไห้
เหมือนไปแบบไปฮึบในห้องน้
ไปเฮ้ยคือแบบว่า
อืม
คือมดดำมารู้อีกทีคือลูกน้องมดดำวิ่งออกมาบอกว่าเฮ้ยแม่ พี่แพรรี่เขา ร้องไห้เราก็แต่ตอนนั้นคือช็อกอยู่แล้วรู้ว่าแบบ รู้ว่าแบบว่ามันหนักแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยเรียก พี่ลีน่าบอกพี่ลีน่าขอคุยด้วยหน่อยสิอะไรเงี้ย
ำอ๋อ
มันจะตอนนี้เขาไลฟ์อยู่นะตอนที่ในระหว่างที่
อืม
แพรรี่ไลฟ์แบบเพราะบ้านแพรรี่ก็ไม่ได้อยู่ไกลกับบ้านมดดำไง
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็ในระหว่างที่เขาไลฟ์อยู่อะ ทุกคนก็แบบอึ๊กอักอักว่าจะบอกพี่ลีน่าไงเพราะพี่ลีน่าก็ต้องถ่ายต่อไปใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม
ต้องบอกเอางี้มดดำตัดสินใจบอกเองแล้วกัน
อืม
อืม
ว่าเนี่ยต้องขอโทษเขานะ
อืมแต่ตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเราไม่ได้มาเคลียร์ใจกันสามคนด้วยกันไม่
อืม
ไม่เคลียร์จะไปเคลียร์เพราะว่า ตัวเราเองก็ต้องทำงานใช่ไหมล่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็ มดดำมารู้อีกทีคือกำลังเปลี่ยนชุดอยู่แล้วก็แพรรี่เขาไลฟ์แล้วอะไรเงี้ย
แพรรี่ไลฟ์
อืม
ตอนนั้นเราก็รู้เลยใช่ไหมคะว่า
อย่าง
มันเป็น สิ่งที่เขาไลฟ์มันก็คือมันก็สมควรที่เขาจะต้องออกมาไลฟ์อะไรแบบนั้น
ก็ใช่อ่ะ
อืม
อืม
ก็เขาก็ไม่ผิดอ่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าเขาพูดคำหนึ่งที่เราก็สะอึกกันนะว่า
อืม
โอ้วิกของเขาก็เหมือนหัวครูเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปดึงเขาเขาก็รู้สึก
อืม
อืม
คุณลีน่าจังเขาก็บอกว่ามันก็คือการแสดงแต่เราก็ไม่รู้ว่า โอ้โหมัน ไม่รู้ว่าจะแสดงเพราะมันไลฟ์อยู่อ่ะ
อ่า
อ่า
ก็คือยืนยันว่าไม่มีการจัดฉากเรียกเรตติ้ง
มันแต่
ไม่เคยจัดฉากอยู่แล้วมั้งคะชีวิตนี้คือแบบ
อืมอืม
ถ้าจัดฉากอย่างนั้นคงไม่จัดฉากเพราะมันชอบอยู่เฉยๆ
อืม
อืม
มดดำไม่ได้ชอบอยู่แบบโอ้โหแบบก็รู้จักมดดำอยู่
อย่างสถานการณ์ตอนนั้นก็คือคุณแพรรี่ก็ถ่ายรายการจบไปยังคะที่เขากลับเลย
จบแล้ว
อ๋อก็เหลือแค่
คือประเด็นน่ะคือนางจบแล้วแต่นางหวังดีกับเราด้วยนะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
พี่มดไลฟ์สิเดี๋ยวหนูช่วยแชร์ในเพจให้
อ๋อ
คือความหวังดีของนางเราถึงรู้สึกผิดทั้งคู่นึกออกป่ะ
อืม
อืม
ถามว่าอันนั้นใช่คอนเทนต์มันไม่ใช่คอนเทนต์คือปรากฏว่าเหมือนรายการใหม่อ่ะมดดำก็พูดกับทุกคนว่าพูดคือเรื่องแล้วพูดว่า เฮ้ยถ้า3 EP แล้วมันไม่มีคนดูเรากลับไปทำของเราเหมือนเดิมเราอยู่ได้แล้วนะอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
สองทุกคนก็เลยถึงบอกว่ามดดำไม่รู้จะอะไรได้แต่ขอโทษทั้งคู่เพราะทั้งคู่อ่ะ
อืม
อยากจะช่วยไลฟ์ให้
อืม
อืม
ไลฟ์ในเพจของตัวเองอย่างเงี้ย
อืมแต่สุดท้ายแล้วพี่ลีน่าก็มาขอโทษกับทางพี่มดดำว่าเขารู้สึกผิดคืนนั้น
ก็มดดำก็เอาคลิปลงใน TikTok นั่นแหละที่เราคุยวันนั้นน่ะแต่วันนี้เมื่อเช้าเห็นเขาบอก
อ่า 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 แต่เมื่อเช้ามา
แต่พอ
เขาไลฟ์
ใหม่
มาไลฟ์ก็กลายเป็นอีก
เป็นอีกเรื่องนึงเลย
แบบหนึ่ง
ใช
ใช่ไหม
อีกคนเล่ยอืมเขาก็บอกทุกอย่างมันไม่ใช่การมันคือการแสดงแล้วเขาก็แบบเขาไม่ได้รู้สึกผิดด้วยอะไร
อีกคนหนึ่งอ่ะฮะ
แต่ที่เขาพูดกับพี่มดดำเขาพูดอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
เขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกผิดเขาก็บอกว่า คือมดดำว่าตอนที่นางคุยกับมดดำอ่ะนางคงช็อก
อืม อืมอืมอืม
อืม
เอาจริงๆนะนางคงช็อกแล้วนางคงกลับไปบ้านแล้วนางเพราะมันไลฟ์เมื่อไหร่นะเมื่อเช้า
เมื่ออ่าเมื่อวาน
ใช่เมื่อกลางวัน บ่าย
นางก็คงจะสละตะเราคงจะไลฟ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อืมอืมอืม
ๆอืม
แล้วจริงๆพอเราเป็นคนกลางเราจะต้องไป
เคลียร์ทีหลังไหมเออ
คุยกับแพรรี่คุยกับลีน่าจังอีกรอบหนึ่งไหม
ยังไม่ได้คุยกับใครเลยอ่ะเพราะว่า
อืม
เราก็ช็อกอยู่เหมือนกัน
เหมือนเราทำรายการเราจะรู้ว่าคำตอบคืออะไรจบ
อืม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 
แต่อันเนี้ยคือแบบ เช้ามายังคุยกับพี่ต้นชลวีอะไรเกิดขึ้นวะพี่
อืม
เราทำอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
อืม
เช้ามาโอ้ Twitter พี่ทัวร์ลงหนูก่อนหรือเปล่าอย่างแรกหนูไม่เกี่ยวข้องนะเรื่องเนี้ย
อืม
ปรากฏก็บอกว่า มันกลายเป็นแบบว่า TikTok เต็มไปหมดเลยใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็งงก็ยังงงยังคุยกับปาล์มอยู่ปาล์มเราทำอะไรกันวะอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆเรากลัวมีผลกระทบถึงมดดำไหมบางคนก็จะมองในแง่มุมว่าเอ้ยทำไมมดดำยังให้พื้นที่กับ
คนแบบนี้
อ่ะฟังมาดำนะ
คนแบบนั้นอยู่ อ่า
อืม
คือวันนั้นอะเริ่มจากแต่ตีท้ายครัวปรากฏว่าตัวเองอะเป็นคนไปรับปากเขา
อืม
ว่าเออแม่เดี๋ยวหนูหางานให้นะอะไรเงี้ยเพราะเราก็รู้สึก
สงสาร
อย่าอันนี้ความส่วนตัวนะ
อ่า
เห็น นางบอกว่านางข้าวนางก็ต้องเอามาอุ่นกินอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืมอืม
ก็ไปสัญญากับนางไงแล้วก็
อ่า
จริงๆเราก็ เอาจากใจไม่ได้เป็นคนดีนะแต่ก็แอบสงสารนางอ่ะ
อืม
อืม
โดยที่เฉพาะนางบอกว่าเนี่ยเหมือนคลินิกที่นางทำก็ปิดไปเหมือน
อืม
นางไม่มีรายได้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยอะไรช่วยกันได้
อืม
เราเมื่อก่อนเราก็เคยหากินกับเขา
อืม
เราพูดกันแบบตรงๆเมื่อก่อนตอนที่เราแบบอยากจะสัมภาษณ์อะไรแรงๆอะไรเงี้ยเราก็เอาเข้ามาแต่ตอนนั้นไปรับปากเขาอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ไปรับปากเขาว่าเดี๋ยวมาออกรายการนะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็อุตส่าห์มานั่งรอเรา 4-5 ทุ่มแพรรี่อีกมันถึงบอกว่าแพรรี่นี่หนักกว่ามานั่งรอตั้งแต่5
อ่า
โมงนะ
อืม
อืม
เพื่อมาออกรายการ
เพื่อแบบมานั่งรอมาคือแต่บ้านไม่ได้เหมือนมานั่งเล่นกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ตั้งแต่5 โมงนะ แล้วเหตุการณ์วันนั้นมันตี 2แล้วมั้งที่เกิดขึ้นตี
อืม
ตีหนึ่ง
1 กว่า
ตีหนึ่งกว่า
คิดดูสิแต่ละคนแบบ มันจะต้องโกรธใครว่าโกรธตัวเราเองเนี่ยแหละเราทำอะไรอยู่วะแล้วได้แต่ขอโทษทั้งสองฝ่ายนะก็คืออันนี้จากใจจริงทุกอย่างเลยอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วอ่ะ
อืม
แล้วหลังจากนี้รายการจะยังไงต่อเมื่อกี้เห็นมันบ่นว่าจะไม่อยากทำแล้ว
ละ
ก็เหนื่อยอ่ะก็ถามว่าเอาไงต่อวะ
ยังอยากทำ
ก็มันก็ทำสัญญากับบริษัทเขาไปแล้วอ่ะ
อืมอืมกับทางพี่ลีน่าเองก็ยัง
อ๋อ ก็ไปต่อ
มาร่วมไหมคะหรือว่า
เขาไม่ได้เป็นพิธีกรนะคะ
จะ อ่า
หมายถึงว่า
เป็นแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญ
เหมือน มันแก้ปัญหาด้วยการรายการนี้คือ มันไม่มีคิวไปถ่ายที่ไหนด้วยความที่ตารางมันทำ fix ทุกวันนะจันทร์ถึงอาทิตย์นะ
อืม
ทุกคนก็เลยบอกโอเคกองอ่ะ เปิดถ่ายรายการเทปแรกเที่ยงคืนนะ
อืม
คือหมายถึงจบจากรายการสดก่อนแฉก่อนเนี้ย แล้วมันจะมีที่ไหนเขาทำให้เราอะ
อืม
เสร็จเที่ยงคืนแล้วถ่ายเสร็จตี 3ตี 4อะไรเงี้ย
อืม
ถึงบอกว่า ก็ได้แต่ขอบคุณแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
เราเสียใจไหมครับเราเสียใจไหมด้วยความที่เรา
จะมีการจับทั้งคู่มาเจอกันไหมคะ
ไม่ได้จับทั้งคู่มาเจอกันนะคะ
สงสาร อ่ะ
อืมคนละเทปเนาะ
คนละเทป
คนละเทป
อืม
อ๋อ
คือเราถ่าย2เทปซึ่งแพรรี่เองอะ
อ่า ถ่ายเสร็จเลย
นางก็น่ารักนะเว้ยคือตอนแรกไป พาแบบไปเยี่ยมเด็ก
อืม
พี่ชอตที่เปิดใหม่ด้วย นั่นแหละแล้วก็กลับมาที่บ้านอีก จริงแล้วก็ นางก็อุตส่าห์รออ่ะในระหว่างรอก็แบบขนาดเราจับแยกห้องหมดแล้วนะ
อืมแล้วยัง
อืมหลังจากนี้พี่มดจะทำยังไงดีกับเรื่องที่มันเกิดตรงนี้ในฐานะที่เราเป็นคนกลางเรื่อง
คราวนี้ว่าไม่รู้จะทำไงอ่ะ
อืม
เพราะว่าอันนี้เราก็ไม่ได้เซตแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น
อืม
คิดดูดิอยู่กันมาตั้งแต่ กับแพรรี่อยู่ตั้งแต่6 โมงจนถึงตี 1ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อยู่ดีๆทุกคนหวังดีที่จะช่วยไลฟ์เพราะ ทาง production ก็บอกช่วยไลฟ์เพจหน่อยครับอะไรเงี้ยจะได้มีคนตามเอาง่ายๆเลยแค่ต้องการแค่ว่าโอเคเขาได้แชร์
อืม
ปรากฏว่าไลฟ์มาตั้งนาน ใครจะคิดว่าตอนจบมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มดดำถามในมุมมองของตัวเราที่อยู่ตรงเหตุการณ์ซึ่งหน้าอย่างเอาลีน่าจังคุณลีน่าจังก็พูดตลอดว่าเขาทำไปด้วยความเอ็นดูแต่ในมุมมองของเราอ่ะบางคนก็มองว่ามันไม่สมเรามอง
ไม่ทำพูดเขานะ
บอกว่า
ลองไปดูในคลิปว่า แม่ โลกมันเปลี่ยนยุคไปแล้วเนาะ
อืม
มดดำแค่พูดเขาว่าอันนี้พูดกับคุณลีน่าเลยนะว่าโลกมันเปลี่ยนยุคไปแล้ว เมื่อก่อนการด่าคนการเปรียบเทียบคนอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะดีเนาะมันอาจจะดังสมัยแฉแต่เช้าโอ้ยด่าคนอ่านอักษรย่อนี่ดังจริงๆเช้ามาแต่วันหนึ่ง พยายามอธิบายเขาก็จะว่าแม่ เรากำลังตกยุคอยู่หรือเปล่า
อืม
ก็ถามนางไปนะ
อืม
อืม
ค่ะ
ก็เมื่อวานนางก็เหมือนฟังแต่เช้ามานางก็ไม่ฟังแล้วว่า
อืมอืม คือตอนนี้เหมือนทั้งสองฝ่ายก็คือเหมือนอีกฝั่งหนึ่งก็พยายามโพสต์ต่างๆว่าไม่ควรทำแบบนี้โพสต์ไม่หยุด
แต่เอาจริงๆถ้าสมมติเอาพูดจริงๆก็ไม่ควรทำอ่ะ
ค่ะ
อืม
อ่า
ไอการไปกระชากคือ ปะทะคารมกันสนุกสนานมันว่าโอเค
อืม
อืม
แต่การมดดำว่าถ้าเมื่อวานพูดกันแบบเป็นกลางเลยนะ แพรรี่อด
ค่ะ
ทนสูงมากเพราะตอนแรกไปมีการ ไปพูดถึงแฟนเขาไปอะไรเขาอดทนมาตลอดแต่แบบว่าเขาบอกว่าสิ่งที่เขารับไม่ได้เลยคือการดึงวิก
เอาอ่า อืม
ว่าแบบ
อืม
แม่วันนี้หนูแต่งหญิงแล้วนะอะไรเงี้ยนางก็พูดอย่างเงี้ยแต่ก็มาพูดคุณลีน่าจังบอก ทำไมเหรอมันจะคิดมากทำไมอะไรเงี้ยแบบ เราอยู่ตรงกลางก็
อืม
ไม่รู้จะยังไง
เพราะเราก็เป็นคนเอาเข้ามา
อ่า
อืมในฝั่งพี่มดดำเองหลังจากนี้มันจะได้ทำงานกับเขาอีกไหมคะกับทางพี่ลีน่าเอง
ก็ถ้ามีโอกาสมันก็แหม ถ้าวันหนึ่งเราก็เข้าใจนะเมื่อกี้ก็มีคนหลายๆคนบอก
อืม
แต่ก็บางที่บอกว่าวันนี้ที่เอาพี่ลีน่ามาเพราะเมื่อก่อนตอนสมัยเราอยากจะทำรายการแรงๆในยุคที่พวกเราทำรายการแรงๆเราก็ใช้เขาอะไรเงี้ยแค่วันนี้เรารู้สึกว่า คนลำบากอยู่อะไรเงี้ยก็
อืม
ไม่ได้อยากทิ้งเขา
เอามาช่วยแต่ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะเป็นยังไงอันเนี้ยไม่มีใครตอบได้หรอก
อืม หลังจากนี้ถ้าทำงานกันอาจจะต้องมีสคริปต์ให้แกไหม
อาจจะมันดำว่าถ้าจะต้องทำ
อืม
ก็ต้องมีขอบเขตอะ
อืมอืม
แต่คราวนี้ปัญหาคือ
จะคุมได้ไหม
จะคุมยังไงเออ
จะคุมได้ไหม
เออ
เออ
นั่นแหละก็มันก็ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเลยจริงๆ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เซตไม่ได้ มาว่าทุกคนก็น่าจะรู้มันไม่ได้เซตอ่ะ
เพราะหน้าก็ไปกันทุกคนหน้าก็เจือนกันหมดเลย
หน้าเวอร์หมด
กูไม่เคยเอ๋ยอย่างนี้เลยในชีวิตจริงๆฮะ
มดดำหน้าเหวอออกเออ
ตอนนี้พี่มดดำยังช็อกอยู่เลยเนี่ยยังช็อก
คืออย่าง
ช็อก
อยู่เนี่ย
คือในเหตุการณ์ไม่สามารถจับทั้งคู่มาเคลียร์นะตอนนั้นได้เลยใช่ไหมคะ
อืม
บ้าแพรรี่เขากลับบ้านเลย
เออพอเสร็จแล้วก็กลับไป
อ๋อ
เขากลับเลย
อืม
ก็มัน เขาบอกว่า เหมือนแบบเล่นๆกันอยู่อ่ะแพรรี่มาฉันยังบอกมานี่มาแต่กูขายทุเรียนให้อะไรเงี้ยทุเรียนทอดของนางอะไรเงี้ยยังเล่นกันอยู่เลยแล้วแบบ
ค่ะ
อะไร งงเนาะบางทีอ่ะ
เออ
เออจังหวะชีวิต
อ่ะอ่ะ
อ่ะพี่มดดำขออนุญาตถามเรื่องหนึ่งล่าสุดคุณโมอามีนาเขาบอกว่าเขาออกมาร้องไห้3 วัน 3
อีกเรื่อง โมมินา 3 วัน3 คืน
โอ้ตาย
คืนเพราะว่า
กับคำพูด
บอกคุยมั่มคุยแอนนาไปแล้วโมเอ้ยลูกไม่ต้องไปเครียดไม่เคยโกรธไม่เคยอะไรเลย
เออ
อืม
โม
เหมือนเขาเสียใจที่เราไปด่าเขาแรงอะไรอย่างนี้
เคยมัน
ก็มันไม่ได้ด่านะคะ เดี๋ยวก่อนเข้าใจผิดกันใหม่มดดำยังไม่เคยด่านะ
เออเออ
เออ
เออ
โอ้อย่างนั้นเรียกว่าด่าแล้วเหรอ
เออบอกว่า
อืม
ก็ไม่ได้
มีอะไรแบบให้ไปพูดกับเขาก่อนที่ไปพูดในรายการ
เออเขากลัวแม่โกรธไงเขากลัวแม่โกรธเขาอะไรเงี้ยเขาเสียใจ
ไม่เขาไม่ได้กลัวก่อนเขาบอกว่าเขาเสียใจที่เขานับถือเป็นพี่แล้วพี่ก็ไปพูดออกอย่างนั้น
ไปพูดแทนที่จะพูดกับเขาส่วนตัวก่อน
ไปพูดแบบนั้น
เออ
ไม่น่าจะไปพูดผ่านทางสื่ออะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงในที่เราพูดไปเราไปเตือนในฐานะพี่
ไปเตือน
อ่
หวังดี
แต่เขามองว่าเราไปว่าเขาออกทีวีกับพี่หนุ่ม
า พูดผ่านสื่อไงเออ
ไม่ ก็ไม่ต้องไปก็ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดเป็นบ้าเหรอไลน์ก็มีโทรศัพท์ก็ไม่โทรมาหาล่ะ
เออ
ตอนนั้นเขาก็น้อยใจเหมือนว่าเอ้ยทางจริงๆ
เออ
น้อยใจบางคุยแอนนาไปแล้วแอนนาอยู่กับแม่กับทุกวัน
พี่ เออ
อืมแล้วมีโอกาสได้คุยกับเขา
แล้วยังไงคะเขาร้องไห้3 วัน3คืนนะคะแม่เขาเศร้ามากเราต้องปลอบ
เขาต้องนอนลูก เขาต้องนอนลูก
เออ ไม่เห็นแม่ไม่เออ
บอกอีโม คุณโม
อ่าคุณโมคุณโมคุณโม
เออ ค่ะคุณโมว่าไงคะ
ต้องนอนลูกแล้วอย่าไปฟุ้งซ่านลูกมันผ่านไปแล้วลูก
เออ เออ เออพี่
เออ
เนาะ
มดได้เห็นเขาที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ป่ะคะ
ก็งานแอนนาไม่ใช่เหรอ
อืมอืม
เออ
ขบวนการอะไรกันเหรอ ก็คุยกันไปจบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออเออ
ค่ะ
เออ
แต่ไม่ได้มีการคุยกันหลังจากนั้นที่สัมภาษณ์
แอนนาคุยกับมาดามทุกวันอะ
อืมแต่โมเองไม่ได้
ยังไม่เคยเจอกับโมเลย
อื
อืม
ม
ก็โมก็มาเล่นละครอยู่ช่องวันใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
อืม
โอเคก็จบไปให้นอนให้น้องไปนอน
จบเรื่องนี้จบ
ต้องพัก
ต้องนอน
เหนื่อยแล้วมันหลายเรื่องแล้วอะ
เออ เออ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มดดำเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ